กำลังจะไปอุโมงค์ปิยมิตรซึ่งเป็นอุโมงค์คนขุดค่ะ
แม่ยายใครยืนเดินใกล้นะทำไมคะเดี๋ยวเขาเหยียบชายกระโปรงอ๋ออ๋อไม่เป็นไร
แม่เรากำลังคืบคลานไปแล้วค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวใครมาทัก
อันนี้เขาเจาะ เจาะเหมือนเป็นโพรงเลยนะ ฟังนะคะไม่ใช่ประจนนะคะ ยามนะคะ ดูทางเรามาก่อน แม่หอบเลยแม่ ห้อง จะเข้าอุโมงค์แล้วค่ะเข้าที่ประตูสามนะคะ พร้อมมากเลยค่ะวันนี้แม่จะเข้ามาในอุโมงค์นะเขาบอกอุโมงค์นี้มีความยาวหนึ่งกิโล ใช้คนขุดห้าสิบคน อุโมงค์แล้วค่ะ แต่อากาศหายใจก็ดีอยู่นะ นี่ค่ะห้องทำงาน อุโมงค์หมายเลข เราจะไปที่ประตูหนึ่งแล้วไปทางออก ไปที่ต้นไม้พันปีต้นไทร โอ้โหความยาวหนึ่งกิโลคนขุดห้าสิบคนใช้เวลาสามเดือน ทางการเดินนะคะในอุโมงค์หนึ่งกิโลทางเข้าก็หนึ่งกิโลมีคนขุดทั้งหมดประมาณห้าสิบคนใช้เวลาสามเดือน ถ้าไม่มีไฟช่วยคือมืดเลยนะคะ บอกว่า คอมมิวนิสต์อยู่นะคะไม่ใช่เป็นของรัฐบาลเป็นของเอกชนเสียค่าเข้าสี่สิบบาท ทุกคน